ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็ได้มาวัดป่าบุรพาราม มาทำบุญนำเพิ่นนะคะ ค่ะเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะเด้อเพื่อจะได้มีกำลังใจตามหาตัวเลขโชคลาภมาฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คือเก่านะคะ ก็คอยติดตามไปนำกันว่าสิมีตัวเลขแนวทางให้ตัวใด พระอาจารย์เพิ่นกับบ่อยู่นะคะเพิ่น นอน แต่ว่าเดี๋ยวนนทิยาก็สิทำบุญนำเพิ่นคือเก่านะคะถวายปัจจัยถวายน้ำกับพระองค์อื่นนะคะ นะคะ เดี๋ยวไปฟังแม่ขาวเพิ่นเว้านะคะ ว่าพระอาจารย์เพิ่น สาเหตุที่เพิ่นนอนเพิ่นเป็นจังไดนะคะพระอาจารย์โต้งค่ะ ไปฟังนำกันเลยค่ะ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจา ยิโนจัตตาโลธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
โยมแม่มา ทำบุญนำกะ ขอรบกวนพี่เณรส่ำนี้ล่ะค่ะเพราะว่าถ่ายให้เพิ่นเบิ่งซื่อๆว่า
ครับ
เอฟ ซี เพิ่นให้มาตามแนวทางกะให้เพิ่นถ่ายให้เพิ่นเบิ่งเป็นหลักฐานว่าได้มาอีหลีนะคะพระอาจารย์โต้งเพิ่น
ครับ
นอนเพิ่นบ่ตื่นก็บ่อยากรบกวนก็สิทำบุญแล้วก็สิกลับเลยนะคะโยมแม่ก็กราบลาล่ะค่ะ
ครับ ครับเจริญพร
ยามถูกก็ดีแม่นบ่ยาม
เขาเมียยามเฮาเมียบ้านเขาเลยว่าให้หั้นแหม
ค่ะเอ้าบ่ได้แม่บ่ได้เว้าเลขเดะล่ะเนาะ
ยามบ่ถูกเขาก็ด่า
<chuckles>
บ่บ่ได้เว้าหยังก็สร้างแต่เขาคอมเมนต์ด่าหั้นแหมซุมซุมที่
เขาบ่อยากอั่น
ค่ะค่ะ
เบิ่งหั้นแหม
แต่ว่า
อืม
แต่ว่าพระอาจารย์มื้อนี้เพิ่นบ่ตื่นแม่นบ่คะ
จ้ะ
แม่น
เพิ่นนอนดึกบ่คะแม่
แม่นแล้วนอนดึก
ก็นอนทันได้พอชั่วโมงไป
เพิ่นเพิ่น รู้จักว่าเพิ่นยามเพิ่นสินอนตื่นรึบ่ตื่นก็รู้เพราะว่าเราอยู่กับนี่นะ
จ้า แต่ว่าคันเพิ่นนอนดึกนี่ส่วนมากหมดมื้อแม่นบ่คะ
แม่น
แม่น
จั่งตื่น
ปู่มาหาเลาหลายเลาคุยกับปู่
อ๋อ
ปู่มาหลายองค์ขึ้นแม่เอ้ยฉันได้งมโตบอกเด้อปู่ก็มาแต่ว่าหมู่พี่น้องก็มาพี่น้องมายามรู้บ่ว่าฉันฉันนอนหมก
ค่ะ อ๋อ
นอนหมกพี่น้องอิหยังมาหลายมาอั่นร่วม
เพราะว่าเคยมายามใดก็สิเห็นเพิ่นช่วงฉันจังหันแล้วจั่งซี้แหมค่ะ
เพราะว่ามื้อ
นั่นล่ะ
มื้อคืนนี้อั่นพี่น้องอั่นเพิ่นมาอั่นสวดมาหยังมาทำวัด
ค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนนี่เป็นวันศีลเนาะค่ะเนาะ
บ่ จ้ะแม่ออกแม่โตนเพิ่นมาสวดมาหยังพี่น้องอั่นปู่ย่าเพิ่นก็มาเพิ่นก็เลยดีใจหม่อมก็เลยสวดหมดคืนพู้นล่ะนั่งหมดคืน
อ๋อ
เพิ่นนอนเพิ่นนอนพอชั่วโมงบ่บุนี่ทันได้นั่นดอกเลาก็บอกแล้ว
อ๋อคันนอนนี่เพิ่นนอนโดน
จ้ะ
ผู้บ่รู้ก็บ่รู้เนาะ <chuckles> หนูก็บ่บ่รู้ว่านึกว่าเลาสิเอ่อออกไปบิณฑบาตปกติแล้วก็ฉันจังหันปกติ
คันใส่ซองจั่งซี้เลาปู่ย่ามาหลายเดะ
ใกล้พระอาจารย์ซุมื้อ
เอาก็ยังว่าครูอลิอั่น
อืม
เพิ่น อั่น มีแนวทางให้บ่คะงวดนี้
พ่อใหญ่ นอนนอนบ่ลุกสองมื้อเนาะ
ตั้งแต่
ก็เลยว่าสิบอกอสมออกมาตรวจแต่ว่ามื้อวานมันก็เลยลุก
เริ่มแรกมันตั้งแต่เริ่มมื้อเลขออกแล้วก็บ่มีหยังเดะล่ะ
ค่ะ
ว่าไปเก็บผักขี้เหล็กว่าซั่น
เพราะว่าได้เฮ็ดมื้อคืนนี่แหละติบ่ได้เฮ็ด
อ๋อบ่ตื่น
เห็นว่า
แต่ว่าเพิ่นก็จั่งซี้แหล้วเพิ่นก็บ่ตื่นบ่นอนดึก
อ๋อเพิ่นนอนดึก
อืม
แม่มีน้ำ
เพราะว่าหนูเคยมาเพิ่นก็
ใส่กระปุก
เคยมาก็ก็เคยนี่ล่ะเขาแต่กี้มันก็เพิ่นก็ตื่นมาแม่นบ่มาฉันข้าว
เออเพิ่น อาๆ
นี่ก็เพิ่นก็บ่ตื่นบิณฑบาตเพิ่นก็บ่ไป
อ๋อบ่ไปบ่ไปบิณฑบาตแล้วก็บ่ตื่น
อืม บ่ตื่น
ก็แม่เพิ่นก็เว้าอยู่ว่าหั้นว่าบางครั้งเพิ่น
เมียน เมียนอุปกรณ์
ถอดจิต
มัน
พู้นล่ะ
ย้าน
เพิ่
คัน
หนูเขา
นบางที
แม่นอัน
เลยว่า
เพิ่นก็ไปฟื้นทีตอนบ่ายจั่งซี้แหมค่ะ
นี้ก็ ตอนบ่ายพู้นล่ะให้มันเพิ่นตื่นก็ได้
ค่ะ ค่ะ
มาบอกว่าแมวออกจั่งซั้นจั่งซี้
แม่พ่อก็บ่รู้จักสิว่าจั่งใดล่ะ
บ่บอก ผู้ใดสิไปนำล่ะ
ไปรบกวนเพิ่นก็บ่ได้
บ่ได้ดอกเนาะพ่อเนาะ
อือบ่ได้ดอก
ก็บ่รบกวนเพิ่นล่ะเพราะว่าลูกก็มา
อืม
เราบ่รู้ง่ายดอกเรานอนดู
อ่า อาศัยบารมีเพิ่น
แบบว่าทำใจผู้ผู้นั่งอยู่ใกล้ชิดก็ทำใจเอาไว้แบบว่าแล้วแต่เพิ่นสิตื่นมายามใด
อืม ส่วนมากเพิ่นสิเป็นซั่น
แม่
อืม
แม่กันทอดกีซ้ำนี่แม่กันสิดินใส่แล้วก็ไป
แต่ถ้าเพิ่นสิตื่นก็
แต่ว่าตอนบ่ายพุ่นล่ะติ
อืม
มันบ่ใหญ่ไก่เกลี่ยมัน
พ่อแม่เพิ่นเว้าอยู่ว่างหั้นว่าบางทีเพิ่นก็ถอดจิตเพิ่นก็บ่ตื่นง่ายก็บ่มีผู้
อืม
นี่บักพริกนี่อ่อนแล้ว
ใดไปกล้าไปกวนเพิ่นเพราะว่า กว่าเพิ่นสิกลับมา
ปล่อยปล่อยจั่งซี้ตลอดคันคันแม่น
มะกอก
อ๋อเพิ่นเพิ่นสิเป็นจั่งซี้ตลอด
เพิ่นบ่ตื่นน่ะ คันเพิ่นบ่ตื่นก็บ่ตื่น
บ่นี่คน
อ๋อเข้าใจแล้ว
มีแต่
แม่เลาก็เว้าให้ฟังหนูก็หนูก็เพิ่งได้ยินนี่ล่ะค่ะ แต่ว่าหนูว่าสิมาเฮ็ดบุญนำคันคันหนูมาเฮ็ดบุญนี่มีพระองค์อื่นมารับแทนอยู่บ่คะ
อืม
นี่
มี
ค่ะก็สิทำบุญนำแล้วหนูก็สิกลับเลยเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นฉันเขาแล้วจังค่อยมารับแทนก็ได้
ค่ะ
โชคดีมาหาหนากับพ่อมันคือเก่าหั่นล่ะคันมาถามมื้อนี้เพราะว่าเฮาปลูกแล้วเพิ่นก็บ่ลุกดอก
เพราะว่า ค่ะ คือตั้งใจมาเฮ็ดบุญนำแม่นเพิ่นบ่อยู่หนูก็เฮ็ดบุญนำคือเก่าก็บ่
มื้อ มื้อก็ตอนบ่าย
แม่น
ได้เลือกพระองค์ใดดอกค่ะ
อืม
อืม
ก็ส่ำนั้นตั่วเรา
เพิ่นฉันข้าวแล้วก่อนจั่งค่อยให้เพิ่นมารับเอา
<laughs> ก็มาอยู่เนาะเพิ่น
อืม
เพิ่นบ่อยากรบกวนเพิ่น เอฟ ซี ก็สิเข้าใจอยู่ว่าได้มาตามอยู่แต่ว่าพระอาจารย์เพิ่นนอนนะคะเพิ่นนอนเพิ่นเพิ่นบ่ได้บ่ได้คือคนปกติทั่วๆไปคันเพิ่นนอนเพิ่นนอนหมดมื้อเพราะว่าเพิ่นส่งกระแสจิตนะคะเพราะว่าเพิ่นก็เว้าแล้วบ่มีผู้ใดกล้ากวนเพิ่น
บ่กล้าแหล้ว
<laughs> เพราะว่าเพิ่นบ่คือคนธรรมดาเนาะพ่อเนาะ
อืมไปปลุกก็ว่ารบกวนสมาธิเพิ่นว่า
ค่ะ
พ่อก็เลยบ่อยากนี่ทุกคนจะทำใจ <laughs> คันแม่นตื่นก็พู้นล่ะตอนบ่ายเที่ยงพู้นอืม
ค่ะ
หวดมาที่แรกไปไห้นำกันบ่ฮอด
อ๋อ ผู้บ่รู้แม่นบ่แม่ เห็นเพิ่นนอนแข็งเกเรนี่จนไห้นำกันนึกว่าเพิ่นเป็นหยัง
ฮอดหกทุ่มพู้นล่ะแม่ก็ไห้ออกมา
อืม
เขาเจ้าก็เฝ้าอยู่นี่แหล้ว
อืม
แข็งไปเลย
อืม แข็งไปเลย
บ่รู้บัดนี้
เอิ้นก็แม่นมื้อวันพระเพิ่นก็สวดมนต์
อ๋อ
มาฟังแม่ออกแม่ตนสวดมนต์
คล้ายๆว่าจิตคล้ายๆว่าจิตเพิ่นไปเที่ยวเนาะค่ะเนาะ
แม่ก็บ่ทันแม่บ่
ผู้บ่รู้ก็สิตื่นคือว่าล่ะเนาะ
อืม <chuckles>
แต่ว่าผู้รู้แล้วเพิ่นก็รู้จักอยู่นั่นแหม
มันบ่มีไผรู้แต่ว่าเดี๋ยวนี้นั่นคันแม่นเพิ่นเป็นอิหยังสิมีคนโทรมาบอกก็สิได้อันนั้นเลยเพราะว่ามันรู้
คัน นี่นะคะ แอดมินก็สิถ่ายให้เห็น บรรยากาศอยู่วัดป่าบุรพารามก็ได้มาอยู่ได้มาเอ่อตามความตั้งใจได้มาทำบุญนำเพิ่นนะคะ แต่ว่าก็เอ่อแม่เพิ่นก็ว่าพระอาจารย์เพิ่นนอนดึกนะคะ นอนดึกแล้วเพิ่นก็บ่ตื่น เพิ่นบ่คือคนธรรมดานะคะ เพิ่นนอนเวลาเพิ่นนอนเพิ่นถอดกระแสจิตนะคะก็นอนตัวแข็งเกเรบางครั้งก็หมดมื้อกว่าสิตื่น เอ่อนนทิยาก็รอบ่ได้นะคะ เพราะว่าก็สิฟ้าวกลับบ้านนะคะ ก็มีภารกิจทางบ้านคือกันก็สิฟ้าวกลับบ้านก็ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเห็นบรรยากาศทางวัดป่าบุรพารามนะคะ ว่าเอ่อได้มาอีหลีได้มาจริงๆก็บ่รู้ว่าเอ่อพระอาจารย์เพิ่นสินอนแบบหมดมื้อนะคะ เพราะว่าเพิ่นถอดกระแสจิตเพิ่นบ่คือคนธรรมดา ก็บ่เป็นหยังนะคะงวดหน้าเราก็ค่อยมาติดตามกันใหม่ ว่า เพิ่นถามว่างหันนนทิยาก็ถามพ่อสมศักดิ์แล้วนะคะ ว่าพระอาจารย์เพิ่นช่วงนี้บ่ทันมีแนวทาง สิให้เฮาสิเป็น เพราะว่าเพิ่นนอนนะคะเพิ่นนอนบ่ตื่นแล้วเพิ่นก็เพิ่นงวดนี้เพิ่นบ่ได้มีแนวทางให้ผู้ใดบ่บ่ได้ให้จักช่องนะคะแม้กระทั่งช่องนนทิยาก็ได้พ่อแม่พี่น้องเห็น เพิ่นกำลังสร้างนะคะ อยู่วัดว่าบุรพารามวัดพระอาจารย์โต้งนะคะเพิ่นกำลังสร้าง เอ่อ ถ่ายไปถ่ายมาแอดมินก็เห็นเลขนะคะถ้าเห็นแล้วบ่ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งก็รู้สึกว่า บ่ใช่นะคะแล้วสิถ่ายให้เบิ่งนำกันว่าเห็นเลขอีหยังนะคะ นะคะ แอดมินเห็นเลขอยู่ไม้ไผ่นี่นะคะ นะคะ เห็นเป็นเลขเจ็ดแปด นะคะ เลขเจ็ดแปดอยู่ไม้ไผ่นะคะบ่รู้ว่าปู่เพิ่นดลใจให้เห็นบ่แอดมินก็ถ่ายให้เห็นโครงสร้างเพิ่นเฮ็ดงาน แต่ว่าหั้งบังเอิญเห็นเลขนะคะก็ให้พ่อแม่พี่น้องเห็นนำกันนะคะ ก็บ่รู้ว่า สิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะเลขทุกโตวมันก็เข้าได้หลุดได้ออกได้ทุกโตวนะคะ เป็นแค่แนวทางนะคะเด้อ สำหรับ งวดวันที่สิบหก กรกฎาคมสองห้าหกสี่ อยู่วัดป่าหลวงปู่บุรพารามนะคะ นะคะ เพิ่นเขียนเลขไว้อยู่ไม้นั่งร้านนะคะ ก็อยู่ช่วงเอ่อ ช่วง ก็บ่สูงนะคะบ่สูงบ่ บ่ต่ำจนเกินไปนะคะก็บ่รู้ว่าจะเป็นบนหรือเป็นล่างเป็นแค่แนวทางนะคะ นะคะ เจ็ดแปดแปดเจ็ดหรือเจ็ดสามสามเจ็ดนะคะ ในคลิปนี้ก็มีเลขตัวนี้แหละค่ะเพราะว่าพระอาจารย์เพิ่นบ่ทันได้ให้เลขผู้ใดนะคะ แต่ว่านนทิยามาถ่ายทำบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งก็เลยเห็นเลขนะคะก็ถ่ายให้เห็น เจ็ดแปดแปดเจ็ด หรือเจ็ดสามสามเจ็ดเป็นแค่แนวทาง ชอบก็ค่อยจัดค่อยลงทุนนะคะบ่ชอบก็เลื่อนผ่านบ่เป็นหยังค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีถูกหวยร่ำรวยไปนำกันโชคดีสวัสดีค่ะ